กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Saint Seiya นะเวอร์ชั่น ที่เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะเดี๋ยวมาเปลี่ยนท้ายคลิปนะก็เป็นเวอร์ชั่นที่ ใหม่ล่าสุดเลยแหละเป็น idle นะที่เคยเข้า store นอกเนาะ store เดียวกันแล้วก็มีโค้ดแจกมาให้ด้วยนะฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเล่นกันได้เลยนะใครคิดถึง Saint Seiya ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นี้ทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะโดยเฉพาะ เกมนี้เลยนะไปดูที่ร้านเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างนะ ก็ www.topup.com ไลน์ Facebook เว็บไซต์ตามนี้แล้วก็ลิงก์ใต้คลิปนะ ก็จือนี่นะฮะเปิดซีซั่นใหม่แล้วรับเติมทุกแพ็คเลยนะใครเกลือก็เติมได้นะใบกระชาไม่พอก็เติมได้ยิ่งเติมยิ่งเยอะยิ่งถูกนะทุกแพ็คเลยรับเติมหมดทักมาที่เพจจะมีแอดมินคนบริการนะถ้าบอกมาจากช่องผมก็จะไวขึ้นนะเพราะเป็น partner โดยตรงนะแล้วก็จะเติมเกมอะไรก็ทักมาได้เลยนะฮะมีเยอะแยะมากมายนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ ไป เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้ดูนะเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน มันต้องเล่นสักระยะหนึ่งเลยนะผม เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมว่าดีที่สุดแล้วนะ เป็น idle นะเวอร์ชันที่ดีที่สุดไม่ใช่ turn-based ของ store จีนที่เพิ่ง เปิดอย่างทางการนะครับผม อันนั้นจะเป็นแบบเดิน quest ด้วยนะ อันนี้คือเป็น idle จ๋าๆเลยนะฮะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ store นอกนะครับผม ภาษาอังกฤษมีนะครับผมย้ำนะมีนะ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเอานะ เดี๋ยวจะพาไปใส่โค้ดด้วยนะโค้ดแบบจุกๆนะ นี่ทำให้ตายนะผม ใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยุคผมแหละที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้กันนะ นี่ ใครคิดถึงเอ้ยพี่มันหายไปไหนมาแล้วจ้ะ ช่วงนี้เกม รีเมคมาใหม่นะทำใหม่เซิร์ฟใหม่ประเทศใหม่ เยอะ store นะเรียกว่า store ดีกว่า เดี๋ยวก็อินโดฟิลิปปินส์มาเลอะไรมาใหม่เยอะนะ ใครชอบก็เล่นไว้นะ สนุกดี เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาได้ภาษาก่อนนะเดี๋ยวรอมันสอนก่อน ให้มันลำก่อน ลำหงเพลิงก่อน สนุกไม่กระตุกแล้วนะ ตอนแรกมันมีกระตุกกระตุกหน่วงๆนะอันนี้ไม่กระตุก ใช้ได้ช่วงแรกครับ หมัดเพลิง เดี๋ยวมีตัวแจกมาก็หวานเจี๊ยบเลย ตัวแจกโคตรแรงนะตีหมูด้วย กุหลาบก็แรงนะกุหลาบ ไอตัวดอกกุหลาบอะ เนี่ยกล่อง FK รับไปนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆที่ทางช่องลงก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ หรือเข้ามาดูในช่อง วิดีโอใน playlist เกมน่าเล่นได้เลยนะฮะ เสียงเพลงก็โอ้โหอาการตานะครับผม เสียงเพลงนี่ไซย่าของแท้นะ เอา อันนี้คุณหนูคาโอรินะจำชื่อได้เลย เนี่ยอยากให้มีเกมแนวๆเนี้ยเป็นเคนชิโร่บ้างเนาะ ไม่ใช่แบบบู๊ต่อยอย่างเดียวเลยอะ เป็น turn-based บ้างนะ สนุกสนุก โดเรมอนด้วยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ auto ได้ครับคูณ2ได้ ตอนนี้จะเร็วแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันสอนนานอยู่นะ มันสอนจนจบด่านเลยอะ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไป แปลภาษา ว่าตั้งค่ายังไงนะ ภาษาอังกฤษ เพราะผมจำได้เวอร์ชันที่เราเล่นกันล่าสุด ภาษาอังกฤษมาแล้วเนาะ ตั้งค่าเอาเหมือนกัน อันนี้ก็เก่งนะครับ ไอโอเรีย ใช่ไหม ยืนแทงเด้งเลือดได้นะ เลิกสอนแล้ว เดี๋ยวนะ แปลก่อน เปิดใช้งานชุดของขวัญน่าจะอันนี้ ซ้ายมือ อันนี้ลูกค้า ปรับกราฟิกได้นะ อันไหนละวะ เฮ้ย ไม่ใช่ ตั้งค่าภาษา อันนี้ ไม่ใช่ เฮ้ย อันไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมลืม ลูกศรหรือเปล่า นี่ลูกศร นี่ English ครับ ปรับปึ้ง เกมมันก็จะรีเซ็ตหนึ่งรอบนะฮะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ นี่เต็มๆเลยนะ แจ๋วไปเลย เห็นไหม พอเป็นภาษาอังกฤษก็ง่ายนะครับผม ก็ใส่โค้ดไปเลยนะตรงนี้ redeem code เห็นไหม ดูซิว่า store นี้แจกอะไรบ้างนะ อ้าวเฮ้ยมันไม่เด้งขึ้นเหรอ แสดงว่าอยู่ในซองจดหมายนะครับ โค้ดที่2นะ โค้ดที่3มีอยู่6โค้ดนะครับผม ลองใส่ดู โค้ดที่4นะครับผม จัดไป ขอใบกระชาสัก20ใบนะ อ้าว ใส่ไม่ได้สักโค้ด โค้ดที่4ใส่ได้อะไรวะเนี่ย จบแล้ว ไอผมก็นึกว่าอยู่ในซองจดหมาย ก็ยังว่ามันต้องเด้งนี่ ได้10ใบอยู่เลยนะ จบแล้ว โค้ดเก่าไม่ได้ช่องเรา มีแต่โค้ดใหม่ แต่ได้3โค้ดนะผมเวรกรรม เดี๋ยวลองดูดิมันเว้นวรรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมไปกดเว้นวรรคหรือเปล่า มีอะไรเว้นวรรคไหมไม่มีนะ ตรงหมดแล้ว อ่ะได้แค่3โค้ดครับผม ก็รับในนั้นด้วยนะ แต่อันนี้จะเร็วนะไวรีรับในพวกหมวดต่างๆด้วยนะครับเผื่อจะมีแจก มาครับทองนะครับ เกมนี้ไม่เกลือหรอกมันมาบ่อยแต่มันมาตัวอื่นนะ อ้าวมันมาตัวที่จะแจกนี่หว่าเนี่ย เรียบร้อยประมาณนี้นะ ตัวแจกตัวนี้เก่งนะผมใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ย ไม่ได้ตัวที่ต้องการนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแจกตามด่านด้วยนะ แจกตามด่านเก่งมากนะ มันชื่ออะไรวะ เนี่ยตัวเนี้ย แจกตามด่านด้วยนะครับชิริวร่างถอดเสื้อ ต้องเอามาใช้ก่อนไอออลก็แจกนะตัวนี้ แล้วก็เปิดนะฮะ หาอะไรธาตุที่เราได้ตะกี้ที่ผมได้อะ โอ้โหดูแต่ละตัว ก็ไม่เกลือหรอกมันจะแจกอย่างเงี้ยพันใบตลอดเลยแล้วก็ พยายามหาธาตุเดียวกันไปอัพนะอย่างเช่นไอ้ตัวนี้ ผมก็ต้องเอาตัวนี้แหละ ก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆครับผม จะมี quest นู่นนี่นั่นนี่อันนี้ด้วยนะกิจกรรม อันนี้ก็เป็นตู้พิเศษเนาะ ถ้าเปิดได้นี่ เทพเลยนะ โอ้ไม่ได้นะครับ เข็ม เอาเรื่องนะ เล่นเรื่อยๆทำ quest ทุกอย่างนะครับ นี่ได้แล้วครบสูตรนะ ก็ประมาณนี้เอาไปเล่นกันนะใครคิดถึงเซย่าเวอร์ชันล่าสุดนะ เดี๋ยวโค้ดทิ้งให้ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะภาพสวยๆเล่นง่ายๆแบบนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ